นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะวางไว้ ปืนนี่นะครับ ครับผม สวัสดีครับผม ช่องวิถีเจ้าเนื้อครับ วันนี้ผมปามา วางขุยมะพร้าวเพื่อให้ แมงจีหีดนะครับ เปิ่นได้ลงไปไข่นอครับนอ นะครับ ตอนนี้ ลงมาขนาดนะครับ เพื่อที่จะวางไข่นะครับ ท่านไหนยังบ่เคยหันนะครับ ก็สามารถพอได้นะครับ สามารถนำไปปรับใจได้เลยนะครับผม ครับ นี่เป็นช่วงเมื่อคืนนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้ก็ เริ่มลงมาจี้นะครับ จี้แล้วก็วางไข่นะครับ ผมพยายามจะขึ้นคอใกล้ๆครับ หันกันครับผม ครับ ครับผม นี่นะครับ ครับ เราจะบกวนเป็นนักนะครับเนาะ นะครับ นี่ครับผมท่านผู้ชมครับ นี่ครับ อาจจะบ่ค่อยหันนะครับเนาะ บางตัวก็ยัง หาอาหารกินหัวอาหารอยู่นะครับ ยังสหาที่วางไข่อยู่ครับ นี่นะครับผม ครับ สำหรับฐานนี้นะครับ มาเต็มเลยครับ อ๋อ อยากไข่ๆขนาดนักนะครับ นี่ดู นะครับ ผมกำลังเคยหันเหมือนกันครับ เพื่อนๆพอนะครับนะ อืม นี่ครับ วิธีการของเปิ้นนะครับ ในการวางไข่นะครับ เนาะ เขาพอเปิ้นทำอย่างเดียวนะครับ บ่ลองมาทำพอเขาก็บ่ฮู้นะครับ ว่ามันจะยากจะง่าย นะครับ บ่ยากครับผม ครับ ถ้าในสนใจที่จะเลี้ยงนะครับ คือเขาซื้อเปิ้นกินตลอดนะครับเนาะ แต่ถ้าว่าเขาลองมาทำนะครับ เพื่อที่จะอย่างน้อยเขา เอาไว้กินเองก็ได้ครับ บ่ บ่ บ่ยากครับ บ่นักหนาสาหัสอย่างเลยนะครับ นี่ครับผม ก็เป็นความภาคภูมิใจด้วยนะครับ ที่สามารถเลี้ยงแล้วก็ ให้เปิ่นสามารถขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ ครับผม อาจจะมืดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม พอ พอกันไปเรื่อยๆครับ ครับ นี่ครับผม ถาดนี้ครับถาดนี้มานักครับ ครับเดี๋ยวอาจจะต้องเอาถาดมาเพิ่มนะครับเนาะ นะครับ ท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งได้นะครับ ที่อยู่เมืองน่านนะครับ ผมอาจจะ ส่งให้ถูกๆครับที่เขาขายกันถาดร้อย ห้าสิบสองร้อยมาต้องนะครับเดี๋ยวผมให้ ก๊อกละร้อยก็ได้ครับ นะครับ เอาเฉพาะต้นทุนมันที่มัน ทำเนี่ยครับแล้วก็ เอาให้เปื่อนๆได้ไปลองทำพอนะครับ มาอู้เอ้ยกันได้นะครับ นะครับเนี่ยครับ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะขึ้นไว้ท้ายคลิปให้นะครับผม ท่านไหนสนใจที่จะเลี้ยงนะครับให้คำปรึกษาได้นะครับ จิ้งหรีดอัตราการตายน้อยมากครับผมน้อยมากนะครับเลี้ยงโดยวิธีการที่จะเน้นเอาเป็นเนี่ยครับพวกเศษใบไม้ก็เศษพืชผักต่างๆก็นะครับที่มันบ่เน่านะครับ ให้เปิ้นนะครับ นะครับหัวอาหารเขาก็บ่ค่อยเน้นนะครับผม นะครับ หัวอาหารนี่ผมฮื้อมาประมาณ เกือบ สามสี่ วันแล้วครับนะครับ ครับก็มีประมาณนี้ครับ นี่วันนี้ครับฮื้อไปใบกล้วยไปสี่ใบนะครับ หายหมดเลยครับ ใบเตยนะครับใบบะฟักนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ โอเคนะครับผม โอ้ครับ นักขนาดครับผมเพื่อนๆครับ ถ้าจะได้ท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมจะให้เบอร์โทร ไว้ใต้คลิปนะครับผม ครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมท่านไหนสนใจก็ ติดตามรับชม คลิปจิ้งหรีดนะครับการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับอันนี้เป็น อี พี ห้าแล้วนะครับผมในการเก็บไข่นะครับ ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ